มาพอๆกับหัวหน้ามุกผู้นำทีมงานเลยค่ะพี่น้องขา ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพระเอกเสียงวิหกนกพงศกร
โอ้ กะสิออกไปแต่นอกติตลกไปให้ออกติกูถามว่ากันเอา
เอาสุบานในกลุ่มตี
อ่านได้กูมาได้ค่ะพี่สันไส้มาถามบอกตลกค่ะ
เอาพี่สันไส้มาสันติมือนี่
ค่ะผัวข่อยนี่ล่ะพี่สันไส้ก็ได้ค่ะ
เอากระจักแล้วตะเก้าจบวัฒนธรรมแล้วก็บอดนกออกเนาะสู่
สิมาออกอีหยังค่ะ ฉันแต่งตัวถ่ายจะว่าเปียเหมือนค่ะ
ค่ะกระเทยอุดรขอคาราวะกระเทยกรุงเทพค่ะ
ครับผมเกอุดรขอดมเกกรุงเทพครับ
กระเทยหน่อยจากเมืองลอยเกินขอคารวะกระเทยกรุงเทพค่ะ
แม่ จะจะมากระเทยหน่อยเถอะถ้ากระเทยหน่อยสมีกระเทยเท่าอยู่กับว่าเพื่ออย่างอีกนะคะแม่
กระเทยเข่าซ้ำไหนมึงหูบ่
ซ้ำไหน
ทางด่วนค่ะ
หุบปากลามยางามบอ ชุดพอเพื่อนเอาให้ใส่ บ่หูสิไปฮอดใสแต่เบากับใจตายเป็นตายเท่านั้น
เอ้า แม่เจ้ามันมาสมควรร้องเพลงนี้จบ
จ้า
บอกเขาไปสิแล้วสมควรร้องเพลงไหน
โอ้ยเงินมา
เจ้าต้องร้องเพลงนี้
เพลงไหน
โอ้ยมาย่ำไหนกับเงินไหลคือเก่าเนาะสูอีมาเอาเงินเร็วๆ
แต่งหน้าให้ยางามบอมนต์หลวงพ่อพกองค์ละไป อย่าลืมซื้อลงใบไม้เอาไว้ถ้าใส่ย้ำยาตายจากลีกเจ้าต้องร้องเพลงนี้มันจะเหมาะสม
หลีกแย่แน่น้อยแย่แย่
ไว้ไหนใหญ่
แย่อยู่เงิน
สมัยแดงช่วยไว้มาแต่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นักดนตรีว่าได้ดอกซูเส้นกินรถ
เอมารอบนี้เงินเป็นหยังจังเขียวกันเรากระเดียด
เมื่อท่านได้ถูกมาบางหันเงินถูกมารอบนี้เงินดิบ แต่ว่ากะดีเมื่อแต่หลังเงินยังกะดีเมื่อขอบคุณค่ะ
ค่ะ คนหลายมาดิ
หลายตัวเนาะ
อุ้ยจะมาเบิ่งเอาอย่างก็รอกันเดียวเนาะ
กับเพิ่นมาเพราะว่าเพิ่นมารอบแรกแล้ว มารอบที่สองเพิ่นก็ขึ้นมาห้าสิปรับปรุงหรืออีหยังอีกเพิ่นก็ต้องมาเบิ่งหันตัว
จ้า
คือเราหล่ะว่าได้ปรับอย่างดอก
แม่ปรับแล้ว
เออปรับแล้วกำลังสอบรถบัสไหมอยู่ปรับรถบัสไหม
เงินกระไรเนาะแพ้เนาะปรับโชว์นี่ละช่วงหลังพี่น้องสิได้เต้นแบบว่าได้นางเลยนะคะ
เออรู้ดีรถ ขอบคุณค่ะ
แพ้ทางคุณนะแม่แพ้แม่คนขาดแล้ว
ค่ะ อย่าดึงเถอะนะ กันคอยร่วมลงหนีหีคอยออกรถเด้
ว้าย มันก็จะเป็นเมาหยาบเนาะแพ้เนาะ
ว่าหยาบยังไง
เอาเป็นศิลปินมันนี่เล็กๆน้อยๆแต่ว่าเบิ่งแม่
โอ้อวัยวะเพศที่ออก
ป้าผู้ให้ซื้อๆได้พี่น้องนี่
ไม่อยาก
ผู้ให้แต่ว่าใส่สุดที่ยี่ห้อแต่ได้ค่ะ
ยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อค่าสัน
ข้าสันแบบไหนฮะ
นี่เด็กค่าจือลืออยู่หูดขึ้นว่าไรนี่
กับมันพูดว่าอะไรยี่หลี ขอบคุณค่ะโอ้ยดูลูกหลีซะแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงคนบ่มีผัวนะคะ สวรรค์คนโสดหลายให้
ขอบคุณลูกชายบอลน้อยเสียงวิหค
ข้างนี้น้ำตะลวกเกี่ยวเงินน้ำเพิ่นเนี่ย
หน้าตาคือผัว
เอา แม่ว่าพ่อสมมาภาคคนหลังมันสิโดน
มากรุงเทพเพิ่นมาเรียนตลกแต่ว่าไหนเงินอย่างเดียว
ค่ะ
โอ้มีอีกวะเนี่ย
เอาอาจารย์ยาวมาเลยค่ะพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่ศักดิ์ชัยด้วยนะคะ ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานหมอลำเสียงวิหคค่ะหมอลำน้องใหม่
ขอบคุณหลายๆค่ะ
มาทางพี่
ลา นางเอ๋ย ขอบคุณค่ะ สาวถือกระเป๋าไปเลย สาวผู้ฟัง มาลำอาย นายหัวใจ บางแม่บัว คำเอ ขอบคุณหลายๆค่ะ ลูกบ่รอ พอสำอาย ขอจองไว้ ได้บ่ นาง
ลำลำรวยๆเด้อ
ลา น้องสาว ละคันแม่ใจเจ้าวาง อยากไปนางไว้เคียงเธอ ลูกว่า หลง
ปาด
เออนี่นะกูไปฝันนะครับไว้
นี่นี่
ไปรับใช้กับว่าประทับใจทอดนี่เลยกู ตองพิเศษมัน ขอบคุณหลายๆค่ะ
ปาด
ทั้งขาทั้งขาทั้งลูกขาแต่แตนเนาะ
ดอกไฮโลไม่
มึงเจอกูเลยนักดนตรีก็ดอกมือมึงเจอกูเลย
ทางนี้ลูกทางนี้จับเงินก่อน แบ่งลอย
ลงละเมอแต่น้ำสาวผู้นั่งฟังมาลำอายผู้นั่งฟัง มาลำอายมาลำอาย
ขอให้เจ้าของรางวัลทุกบาททุกสตางค์จงร่ำร่ำรวยๆได้กลับขึ้นไปลอยเท่าพันเท่าเด้อค่ะเด้อ มาย้ำใดกับหมานย้ำนั้น
ลงหากลางนอน หูมาก่อนว่าเจ้ามีผัวปักจิตปักใจหักจนเมามัว อยากกอดตัวคือสิบ่ทัน ผู้สาวมีผัวเลี้ยวเบิ่งคุณได้ก็สวยละวันหัวใจสะเทือนแข้งขาจนสั่นเมื่อคนนั้นส่งสายตา มา อยากเข้าไปหาญาติคนเขาถามว่าเฮามันสัวอยากถือลูกมือของผู้เป็นผัว คือคิดเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บคำเอาไว้ภายในจดหมายมาบอกว่ามีข้อใด เป็นผู้ทางใจบอกดอกนา ลงมาเมียเขา กันโลกยานคนใน จำต้องเกินกินกอดความเหงา ปัดยามเกิดพอ คิดไปในใจยามคิดกับผัวอยากเข้าไปกอดในแต่คิดซื่อๆนั่นดอก บอกกาเสียยานปีนต้นเงี้ยว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาฉันอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเหตุสาน้องเป็นแม่หาไอ้กะสีคือเก่าเรื่องอดีตไอ้บอกเคยเว้า ยินดีหาเขาแม้เจ้าเคยมีผัว
เอาคนมานั่งหัวส่งเสียงได้แล้ว โอ้ยมาสวรรค์แม่บ้านใจกล้าจะแบบ
หลงหักผัวเขา กันโลกกะยันเมียเฮาได้ จำต้องยืนกินกอดความเหงาปัดยามคือทอดคิดไปในใจยามผิดกับผัวอยากเข้าไปกอดในแต่คิดเซ่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียยานปีนต้นเงี้ยว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างกันดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาฉันอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเหตุสาน้องเป็นแม่หางไอ้กะสีคือเก่าเรื่องอดีตไอ้ ยินดีหาเขาแม้เจ้าเค คนดีผัว ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ย้อนเวลาหาอดีตผลงานกลอนลำยอดฮิตนะคะของพี่นางสิริพรอำไพพงศ์พบรักหัวลำโพงกับพี่น้อง เมื่อนี้เป็นไข่ค่ะขอโทษพี่น้องหลายๆเด้อ โอ้ยเดชาที่จากสัญญาอีสานท้องทงอยู่ในหัวลำโพงน้องรู้จักนาทีสถานีรถส่งความเบาสังขาโอกาสหน้ามาพบชมมาที่สนองได้สัญญาที่จากเขานั้นพบกันละกลางวันแสกๆพบกันละกลางวันแสกๆพบครั้งแรกอยู่ที่หัวลำโพงอยากให้หัวใจมันคงมันมาถึงส่งมาพักถึงในจางท่านสองเส้นเป็นคือสองลางย้ำแล้วอยากแกนลองใจน้องลองร้อยรถไฟคอยเกินไกลใช้เขาคือจะมีสองเงาไตเขาเทียมกูผู้เขาสอนที่อยู่เขาซ้อนนอนสอนเด้อพี่แน่ใจเอ้ยใจผู้เหี่ยวหลักยิงยิ้มแย้มแจ่มใส รถไฟละวิ่งไปบรรจบรถไฟวิ่งไปบรรจบสองเรานัดพบอยู่ที่หัวลำโพงรถง่ายสายใจเชื่อมโยงสองลำน้ำโขงมาเล่าโซหนองคายสายมุ่นเชื่อมลำเสียไหลทรงโยศกระทงทาหลักทะเลลำในหลวงลำน้องหลวงไหลลงลงโขงลงมาจบผู้บนหากคนคืออายสายมุ่นคงผู้บนคงเทียมคือสิ่งเทียมสิ่งยิงแน่ใจเอ้ยสาวลำพี่เป็นสิ่งสำลืมน้องในโขงอยู่โค้งละโขงแก่นแฟนไทยอยู่โค้งโขงแก่นแฟนไทยน้องอยากยังไกลสองแก้มจูนปูนยังแต่หนุ่มลำน้ำมูลยังแต่หนุ่มลำน้ำมูลพี่กระลงเกินบุรสาวลำน้ำพีมีแฟนสอนอย่าลืมหาดจอดอย่าพาเทือสะพานเหนือสะอื่นจื่นจองสองทางฝากของปางฝากฟังเพียงจัดมันคือเสียงใจหวนหวนมาหาน้องสองไอ้สองสองไอ้สองสองเฮาพากันหัวลำโพงมาลงเรือไงรถไฟไกลหลากหลายโคราชสังควงรถแล่นลวงสายลาสายล่างแยกกันไปคนทางห่างกันคนกำลำมูลโคงโคงไอ้น้ำแดงหัวจะใจอย่าแรงขมูลแห่งกำแก้วสำเนียงเสียงพูดรถแววสำเนียงเสียงพูดรถแววต้องจากกันแล้วนุ่มลำน้ำมูลแม่โขงสลาดุลนุ่มลำดอกคูณอย่าลืมสิ้นสัญญาหากไม่ยอมสองมือบายบายใช้กระบอกโคหน้าท่าหลังสังมือพูดรถเอินห้องสถานีก็ยังมีท่องเที่ยวบอกลาน้ำไทยจากลาน้องน้องคายท่าเรือยังขับเมื่ออดบ้านอย่าลืมลาผู้กองเสียงพูดกองห้องสั่งยืนงงเสียงพูดกองห้องสั่งยืนงงอย่าลืมหัวลำโพงหักเฮาเด้ออาย หักเฮานอเด้ออาย บายบาย
จากอีสานทางหน้ามาบ้านคอกสวรรค์นอกหัวใจบ่ลืมโลกหัวใจหักบ้านเฮายังมั่นคงบอกเคยหลงแสงไฟในเมืองกรุงกลิ่นไอรักหอมหน้าดังละนาแดงอยากคงแทรกเอาไว้ในใจสุข ปั้นข้าวเหนียวเจียวบองไม่ต้องปรุงตำบักหุ่งแจ่วแกงยางน้ำมาแรงนี่นะแรงมาเมืองหลวงบ้านใหญ่นี่นะแรงความเกินความใหญ่มาเป็นคนล ใส ลำใสพ่อได้ขาแหหนีทุกแรงมาหนียุ่งเมืองหลวงทั้งหัวใจยังทวงห่วงน้ำแต่ทางมา ขึ้นฮอดงานสงกรานต์เมื่อปีก่อนขึ้นฮอดตอนบุญบังไฟเดือนของแสน เข้าภาษาสัญญารักเป็นแฟนเดินควงแขนเที่ยวกันทุกงานบุญ ออกภาษาหนาวมาคนลากี บุญกฐินฟังว่าลำนำคืนก่อนรอยยิ้มใสชื่นใจทุกผู้คนสุขใจล้นถึงยามปีใหม่มาฮอดเดือนสามถึงยามบุญข้าวจีบุญพระเวทเดือนสี่ปีนั้นนาเราเที่ยวงานแห่กันละมังกรเฮฮาตอนจากมาหัวใจไม่เคยลืมยับฟ้าคืนหัวใจซึมซองหน้าต่างยับฟ้าคืนหัวใจซึมซองหน้าต่างหลงหน้าทางไปกำ ไปกำทางบ้านหมู่เฮาขึ้นหอดเจ้าจะเข้าความหลังตอนนี้ยังรอคอยที่นั่งก็รอได้ขึ้นหอดลายหัวใจไม่ลืมพี่ ทุกนาทีที่พี่อยู่เคียงข้างบอกเคยลืมสัญญาที่ต่อกัน อีกไม่นานให้สัญญาสิมายามขึ้นอำลำทั้งอีสานบ้านเก่าขึ้นอำลำทั้งอีสานบ้านเก่าขึ้นหอดซุ้มหมูเจ้า หมูเจ้าทางบ้านสู่คนพ่อแม่หลนน้องพี่คือกันสาวอีสานลำพา จมหาสู่แรงเศร้าสู่แรงเศร้า เอาแม่บัดนี้สิพาอวยไปทางหมอลำสิ่งลำแหวหมอลำสิ่งสถิตอีสานจากหมอลำเพชรราพลังขอนแก่นจงอาทางสอดแจ้งค่ะ
10 ปีแล้ว20 ปีแล้วจะพอกันเธอหนึ่งเอาไปเล่าจะเห็นเจ้าเทียเดียว10 ปีแล้ว20 ปีแล้วงูเขียวจะเกี่ยวองค์เสียงหยองนกพงศกรจะได้มาพบทานพี่น้องเฮาผู้สุคน เสียงแค้นยังบ่ชินเสียงบทเพี้ยนยังบ่หาเสียงโบราณดังคือกองเอกลักษณ์พี่น้องเพียงไม่ลูกหลานเสียงลำเสียงแค้นกองขานกับโลกขอให้ความทุกข์สุขความจนหายไปรวยรวยทุกคนจากหมอลำเสียงหยกนกพงศกรค่ะ
อย่าเอาเบียร์กับเราให้กำนันแพ้เด้อเราขับรถเด้อ เราขับรถผ่านกูข่อยขี้ได้หัน เอาเงินให้ได้อยู่แต่ว่าเบียร์กับเราเนี่ยห้ามนะคะ
ฟังลำซิงสายสิ่งก่อนยาวเดี่ยวพวกว่ามาฟังลำมือนี่มือนี่ดีแท้ต่อใจเย้ใกล้ๆเนื้อละไม่ซ้อนสีละเวทีเป็นปลาลาแม่ฟังนางใหญ่ใหญ่รอในเนื้อซ้อนเด้อในซ้อนก่อซ้อนก่องามไหลดีนองงานอ่อนเลยละผ้าแยงแปลงดาวอาพระเจ้ามีสุขงามคำอาพระเจ้ามีสุขงามคำมาฟังลำกับไปแม่นไก่กับหมูมากับแฟนหรือมากับสู่อาสู่หรือกับพ่อแม่พี่ชายแน่ละจองนั่งนอกผู้เดียว เจ๊เขียวไม่พอแต่พอในท้องฟังลำลูปหล่อเจ๊เปียวไม่พอแต่พอในท้องฟังลำลูปหล่ออยากโยมมาน้องพนอจะแผนในนอฟังคนครู ข้างนอกประตูในให้เจ้าชู้แฟนของจง ใจนักตั้งนางหน่อยหักต่อใจนักตั้งนางหน่อยหักต่อไปว่าใส่บ่พอคือเจ้าผู้งามขอบคุณเมื่อทุกคนที่มาหมอชี
เอามาคนละคำแล้วก่อนแล้วหมอชิดเลย
ขอบคุณขอบคุณหมอชิดที่ได้นำติดให้ชีผู้บ่าววันนี้สิกลับอีสานบ้านเขา วันนี้สิกลับอีสานบ้านเขาได้นางติดผู้บ่าวก็ย้อนมาหมอชิด ลางานพอที่บ้านมีบุญทำแก่คืออนุให้หยุดงานหลายวันสาวจงอ่างเรื่องลาจนโตสั้น สาวสำน้อยเรื่องลาจนโตสั้นหิวกระเป๋ากลับบ้านมุ่งหน้ามาหมอชิด รถติดกว่าจะถึงที่หมายนัดกับเพื่อนเอาไว้ให้ไปรอที่หมอชิด แย่งซื้อตัวอ้อยอารมณ์หงุดหงิด แย่งซื้อตัวอ้อยอารมณ์หงุดหงิดแต่ก็เชื่อดวงจิตที่ใดก็ชิดผู้บ่าว
ขอเสียงคนมาดามผัวดังๆ สุดยอดเพชรจงอาง
ขอรับ
กันนะ การเป็นหมอลำซิ่งนี่มันต้องมีการสอย
ไปกัน
สอยตัวนั้น หมอลำซิ่งต้องสอยหมอลำซิ่งต้องคู่กับการสอยเอาสอยจะก่อนนะ
ว่าก็ได้
สอยสอย พี่น้องฟังสอย นกแบบแต่ ว่าแม่เอาไว้ สอยสอย สาวสน้อย ก็รู้จักไหมทองยำใจ ตายโลด
ได้คุยผู้บ่าวเป็นครั้งแรกเมื่อใครได้แตกว่ายังอายผู้บ่าวหัวใจเตินแล้วน้อตัวเฮานั่งรอรถออกก็มีเขาเป็นเงาที่สำคัญสองลักที่ชันชลาหมอเชียง การเวลาจากจอดมาถึงอายยังหูช้ำซึ้งถ้าเต็มในเรื่องเสีย วันกลับก็ขอให้มารอที่หมอชิด ถ้าหากมาถึงฟ้ามันยังเออสนิทเทศาอยู่หมอชิดที่ชันชลาหมองเก่าได้บ้าง
ที่ออกที่ปอดที่ใส่เนาะ ขอไป
การมืออยากฟังเพลงสระบุรีนะ
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย สาวสำน้อยปลายค้นหัวฟ้าแม่นแขนลูก
นี่
เอาไฟมาผูกมาเด้อขวัญเด้อ จะเที่ยวจังหวัดอุดรเทศสารจรบ้านแกงอยู่นนท์ไปดูกระดูกของคนไปดูกระดูกของคนพิพิธภัณฑ์สถานที่ไปดูอะไรสักที ลองก่อนก่อน น้องปัญญาเป็นแน่เรื่องแน่เป็นสีเป็นแม่แน่ในสุขาพัฒน์นายกได้พัฒนานายกได้พัฒนาเป็นแน่สุขาที่เสริมสุขท่านนายกก่อนตัวน้องในเสริมสุขยอดยงคำเป็นผู้นำเทศบาลเมืองนาชาวประชาอุดรชมเรือนี่ถนนสวนยางเออเอาหน้าเป็นแข่งงานไปยังไม่ได้เมืองอุดรมันอยู่ไม่ได้ผู้แก้วมันอยู่เป็นหมอลำโมทั้งหมอลำเรือง ผู้แก้วเป็นเมืองหมอลำแล้วหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบพระคุณให้ทุกท่านรวยรวยรวยพระเอกหนุ่มเสียงกระเวกเอกวีรศักดิ์ค่ะ
เห็นเธอนุ่งกางเกงยีนจนว่าเห็นตอนสิ้นกินออกมาเป็นหอ ส่วนตัวแล้วแต่ส่วนจุดโนนสลางสะพัดโดนมานาส่วนทะเลนอง กางเกงละพิษจนเป็นคอแต่จะเห็นและมองหลับละดอกบาดใจ ที่หอเอียงเด้น้องลาอยากได้ขนาดที่ซื้อให้ไหม ใส่แล้วให้บอกว่าขนาดมาที่จากที่บ้านที่ซื้อให้สามไหม
เจ เต้นแบบผู้หญิงแหม แบบผู้หญิง
ที่ว่าจะอยู่มุมไหนแค่เดินเอาที่ใจก็ดูได้ตลอดสวง
เออนั่นล่ะ
หากเป็นห่วง เป็นห่วงถ้าใจดวงอยากเห็นจนอยากตายเป็นเย็นในสวนพิษนอในห้อง มีคนคอกแล้วไปตามไปยังจังสี่มีแล้วไปนอสวดพอต่อโดนรวมรวมละบานสูงหินถ้าว่ามีกางเกงยีนที่สำได้นอ บางเดบางสาวใส่ยีนไอ้บ่ได้อาบเยอะแต่สิ่งมันลอตามาดูกะสิว่าตายซา แม่นบ่ยากกะสิว่าลุงตา ใส่โลละยั่วยั่วตัวละถ้าบ่ได้ดอกลาบ่ตายมาเป็น เป็นทุกข์เป็นละกาแดงตามว่ากะบ่ยากดอกลาสมากาใส่ชายยังโยกง่าย โยกง่าย โยกง่าย โยกง่ายระเบียบเป็นเพียงฉันถูกมัดขังในช่วงจนพวกหาและนั่งออก อยากได้เด้อยากได้น้องในห้อง ไปในห้องเป็นแฟนพวงหลวงของอยากสุดอยากต่อลงในเกมเกมยินว่าแต่แล้วว่าแล้วของน้ำดังจันท่านักคนบางในตามักสาวเสือดำเด้ ขอเสียงคนหนีผัวมาเที่ยวดังๆ
ขอบคุณ FC หมอลำเสียงวิหคจากสรุปทุกท่าน
มักเด้มักสาวใส่ยิ้มไอ้บ่ได้อาบยิ้มแต่สิ่งมันรอตามาดูกะสิว่าตายซาแม่นบ่อยากกะสิว่าลูกตา ก็ใส่โทละยั่วยั่วตัวละถ้าบ่ได้ลองลาบ่ตายมาเอง ขอบคุณครับ
เอามาดิขอเสียงคนสิเศร้าเหล่านี้ เช็คกูกระเซ้ากินมาหลายหลายกินได้กระตางไปเลย มาหมอชิดยวดอย่างเดียวครับพี่น้อง
แต่มันเยอะสิ แต่ฉันก็มันก็ได้จะมาเป็นจังได้อยากกินตั้งแต่เรากับมาสิสาวเรากับมาสิสาวเรากับมาสิสาวเรา ว่าเรื่องเป็นบ้าว่าเรื่องเป็นผู้สาวผู้เขามาสวนให้ไปกินเหล้า แต่เราได้เป็นโกแก่กันแต่ก็รอคนหมด แต่ว่ามันหมดก็ได้ ให้ยาไปใจไปมาไปเป็นตำรวจมันรู้ว่า แต่มันแค่ว่าสิแต่มันก็คนมาได้แต่มาเป็นจังได้อยากกินตั้งแต่เราแต่ว่าสิสาวเราแต่ว่าสิสาวเราแต่ว่าสิสาวเรา สิพอหาว่าให้กินเราแต่ว่าไปอยากเราแต่สิเฮ็ดจังใดตั้งใจเย็นเย็นเรามาหายามใจมันอดใจบ่ได้ก็เลยต้องไปกินเราถ้าว่าเศร้าแล้วเด้ผู้เฒ่าก็กินอีกถ้าจะเราทุกไปว่าทางเรา แต่มันก็คนมาได้จะมาเป็นจังใดถ้ากินตั้งแต่เรากะว่าสิสาวเรากะว่าสิสาวเรากะว่าสิสาวเรา พอกินเรายามใดไปว่าอยากขับรถพอไปสักพักไปเจอด่านตำรวจเดี๋ยวก็ให้เขาเดี๋ยวก็ตรวจเดี๋ยวกินแค่เราแก้วเดียวแต่ไม่ยกหลายเทื่อมันเป็นได้เราเรื่องแต่ถ้าคนตำรวจนั่นแหละแถวพออยู่คุกเลิกดีถ้าพี่จ่ายก่อนดี วิ่งไปอีกจะโบกมันนะ
ตำรวจตำรวจ
นักดนตรีขอ150ได้ไหม
อยากเข้ามาพี่น้องอยากเข้ามา
โอ้ยเราเศร้าได้บ่ทุกผู้ไปเรามันก็หลายเอาครับ ไอ้แก่กันหมูได้ได้จะไม่ทักเป็นหลายอยู่หน้าหาดเวที ไปกันเศร้า เราอยู่นี่ ซุ่มไปละเศร้าเราอยู่นี่ถามข้าเจ้าเบิ่งที่บ่เคยแลนกินจากเถื่อถามข้าเจ้าเบิ่งที่บ่เคยแลนกินจากเถื่อ กินพอหามาว่าให้กินเหล้าแต่ว่าไปอยากเราจะเสียจังใจตั้งใจเต็มที่เอาภาษาอย่างไร ใจว่าได้แต่ก็ไปกินเหล้าเราก็เศร้ากันดิผู้เมาก็กินอีกน้ำกันที่เราลูกไปความเก่า แต่คิดว่าสิอดแต่มันก็ทนมาได้จากว่าเป็นจังได้อยากกินตั้งแต่เรากับว่าสิสาวเรากับว่าสิสาวเรากับว่าสิสาวเรา พอกินเหล้ายามใดไปบ่อยากขับรถพอไปสักพักไปเจอด่านตำรวจเดี๋ยวก็ให้เป่าเดี๋ยวก็ตรวจเดี๋ยวที่แค่เราแก้วเดียวแต่ว่าเดี๋ยวไปเดียวมันไม่ใช่เอาเรื่องแค่เราผิดตามตัวถ้าหลับจะฟ้องลูกผู้เกินชีแล้วผิดจากตอนนี้ ขอเสียงหน้าเวทีดังๆเลยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่น้องแฟนๆครับ ทีมตลกพี่น้อง
น้ำผู้ดี
เฮ้ยมาไหวงามเถอะเนาะ
น้ำผู้ดีย่อยโยดโยด
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณพี่น้องชาวกรุงเทพนะคะ
กรุงเทพ
กูบอกไทย
แค่ลองถามพี่น้องซิถ้ามาอีกรอบจะมีคนเยอะขนาดนี้อีกไหม
กสิไทยเบอร์
คือเรามาแบบไม่ได้ตั้งตัวนะคะ
อันนี้รอบสอง ตั้งใจ
เรามาแบบไม่ได้ตั้งใจเรามาแบบฉุกเฉินนะครับก็ถือว่าอันนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับถ้าเรามาอีกเราจะประกาศล่วงหน้าสัก3
ค่ะ
เดือนนะครับว่าเราจะมาเพราะว่าแฟนคลับแฟนเพลงก็รอหนูก็เครียดอยู่หนูน่ะ
หนูไหน
หนูนี่กูนี่แหละ
ที่จะมาหนู
อีผากเลย
ก็ขอบคุณพี่น้องชาว
เดี๋ยว หนูยังไม่เป็นแต่เล่นกัดเป็ดนะครับเนี่ย
หนูพุก
ปล่อยคนไป
มืออื่นค่ะมืออื่นพรุ่งนี้สระบุรีค่ะอำเภอพุทธบาทนะคะ
ว่าไก่ค่ะพี่น้อง
ตีซีเดอร์เข้ามาเลิกมืออื่น ยี่หลีขันว่าตีกันมุกไข่เลิก6 โมงเช้ากันเลย ขันจากซอดแจ้งไปมืออื่นอำเภออยู่ใส่ก่อนอยู่สาเอียงก่อน อำเภอพุทธบาทละน้ำหาวรถ อำเภอ อยู่สา สาพุรามเอียงนะแถวนั้นแหละ
สายน้ำสายสอง
นั่นแหละแถวนั้นแหละขันมีสาน้ำแรงรถมุกไข่เรียนอยู่หันนะครับอำเภอพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนี่ไหมพี่น้องก็เด็กเป็นม่วนนี่หลีเลยเขาขอเสียงคนหนีผัวมาเที่ยวหน่อยมันห้องเกิดมาแห้งเลยแจ็คเบื้องหน้าเบื้องตาแจ็คมีผัวบ่มีผัวห้องอย่างเดียว
เอาคนมวนแม่แพ้
กันเราบ่มีผัวจะห้องน้ำมูที่ไหน
เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งไม่ได้ขอ
เนี่ย
ขอเสียงคนหนีเขียวหน่อย
ห้องดัง
มีจวง
ฮะ จ้า
บ่ห้องแต่สังกะสีแอมไหม
สังกะสีกับห้องนี่ฮะ
ไม่ใช่ในห้องสองเทียเลยอย่างคนเที่ยว
แต่ว่า รอบนี้กำลังแค่เว้าดูคืออย่างนี้เพราะว่ารอบว่าหันเราเจ็บ
เนี่ย ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนครับไม่กี่เรื่องค่ะขอบคุณทุกรางวัลแรงใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับทีมงานตลกหมอลำเสียงวิหคเมื่อนี้กับพี่น้องมวลจนวันวินาทีสุดท้ายเนาะนะครับผมกำนันแพ้ค่ะอีสาอีไฝ
โอ้ แม่ไฝ
โอ้ กำนันแพ้ คุณสาคุณจงอาคุณร้องหรืออีไฝนะครับขอบคุณหลายๆ
แพ้แบบนี้อย่างเราเรียกแพ้
ก็ถือกันดิ เนี่ยหัวกู ขอบคุณนะทุกท่านครับพ่อส่งมอบให้พระเอกหนุ่มเสกเอกวิทยาศักดิ์
โอ้ย ครับพี่น้องแฟนครับกระชับฉับไวนะครับในค่ำคืนนี้ขอบคุณทุกแรงที่ได้ใจจากพี่จาก